สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ เช่นเคยฮะ วันนี้บุญรอดพามาติดตามเจ้าเขียวมรกตเรา กับบ่อเดิมครับ ว่าไปถึงไหนแล้ว โอ้โห มองไม่เห็นเจ้าเขียวมรกตเลย อ่ะ แล้วหกล้อทำไมไม่ลงไปที่บ่อล่ะ หรือว่ามีรถอยู่ในบ่อแล้ว มันตันหรือไง หรือมันเยอะ มันลงไปไม่ได้ มันแออัดหรือไง อ่ะ ตามไปดูด้วยกันครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตก สภาพบ่อของเจ้าเขียวมรกตเป็นไงบ้าง แต่น่าจะไม่มีปัญหานะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีทรายหนาอยู่แล้ว ต้องการน้ำพอดีเลย พอได้น้ำมานี่โอ้โห สบายเลยไหม จะไปตรงไหน จะเข้าตรงไหนก็ได้ แน่นตึ๊บเลยคันนี้ พอได้น้ำฝนมาช่วยแล้ว ดินทรายจะฟูๆก็แน่นเลยครับ อ้าว มาแล้วครับ น้องมิ่งดำซิ่ง หลังจากไปขุดมันมาหลายวัน นี่กลับมาแล้วครับ โอ้ ครบทีมงานเลยทีนี้ สี่คันเหมือนเดิมครับ ตะกี้ผมเห็นเสียน้อย มาช่วยวิ่งอยู่ แต่วันนี้น้องมิ่งกลับมาแล้ว ทีมงานนี้ก็ยังคงวิ่งสี่คันเหมือนเดิมครับ อ่ากลับมาครบแล้วฮะ ตะกี้ได้เสียน้อยมาช่วย เป็นยังไงบ้างบ่อ มีน้ำขังบ้างไหม โอ้ ไม่มีเลย แห้งแก่งเลยฮะ เดี๋ยวมาดูซิว่าบ่อนี้เจ้าเขียวขุดลึกขนาดไหน เจ้าของเขาให้อิสระเลยในการขุด ดูเอา โอ้โห คงได้แค่นี้ละมั้งหรือยังไง ข้างล่างนี่แข็งเหมือนกันนะ เจอดินตับแล้วข้างล่างอ่ะ อ่ะ ความลึกก็น่าจะอยู่ประมาณสักห้าเมตรได้มั้ง บ่อลูกนี้ นี่ช่างเขียวเล่นเอาสุดบูมเลยเหมือนกันนี่เมื่อกลัวรับประทานข้าวเที่ยงเสร็จกันแล้ว เพิ่งลงมือแน่นอนเลย รถถึงได้มาพร้อมเพรียงกันสี่คันทีเดียวรวด สงสัยเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ อ่ะ โอ้โห ทิ้งเบิร์มไว้เกือบสองเมตรเลยฮะ นี่ การดินพังบ่อลูกนี้ อ่ะ พอน้องมิ่งออกไปแล้ว ดำกรีน หกล้อดำกรีนก็เข้ามาแทนครับนี่เข้ามาในบ่อนี่ทีละสองคันสองคันฮะ สงสัยจะเอาลึกแค่นี้นะมั้ง นี่ ถ้าไม่เอาลึกขนาดนี้ช่างเขียวจะต้องวนแน่นอน สงสัยจะเอาลึกขนาดนี้แหละฮะ ก็น่าจะอยู่ประมาณสักห้าเมตรได้ฮะ เจ้าของเขาบอกว่าไม่จำกัดความลึกบ่อนี้ แต่เจ้าเขียวมรกตเอาแค่นี้ฮะ มันก็ดีอย่างครับพอเวลาเก็บบ่อ มันจะไม่ยากครับ เก็บบ่อหมายความว่าไงเวลาจะหมดบ่อดินจะหมดบ่อช่วงขาขึ้นนี่แหละ แม็คโครมันจะไม่เอื้อมลึกเกินไปครับก้นบ่อก็จะเสมอ ถ้าเอาลึกเกินไปแล้วเวลาเก็บบ่อ ตรงใกล้เสร็จนี่มันจะเหินขึ้นนะ ทำให้ดูไม่สวย เดี๋ยวเราดูซิว่า เขาจะขึ้นแบบเนิบๆอีกไหมทีมงานนี้ ทีมงานเขาเรียกว่าทีมงานอะไร เนิบๆเลยทีมงานเนิบๆไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไม่ได้หยุดด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนเคลื่อนตัวออกของเจ้าแซก นี่ฮะ นิ่มจริงๆทีมงานนี้ออกตัวแต่ละคันนี่ แทบจะไม่แตะคันเร่งเลย โอ้ช่างเขียวนี่กะว่าจะเก็บก้นบ่อให้เกลี้ยงเลยไงนี่เดินมาเก็บก้อนดินที่หล่นไปเข้าไปเก็บฮะ โอ้โหเอาสักเกลี้ยงเลย ดูดิครับเห็นไหม แต่ละคน แต่ละคันโอ้โห ไปเรื่อยๆตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปไหม ไปเรื่อยๆครับโอ้โหทีมงานนี้เหมือนกันหมดเลยครับผมสังเกตดูนะ ดีฮะ ประหยัดน้ำมันสองก็ถนอมรถด้วย แต่ละคนแต่ละคันนี่ท่อวนทั้งนั้นนะ แต่ขึ้นแบบเนิบๆไม่เอาเสียงดังฮะไปแบบเรื่อยๆ ลูกลังก็มีแต่บางครับ ไม่ต้องไปถามหาแล้วหมดเกลี้ยงเลยอาจจะมีอยู่ตรงทางครึ่งนิดๆหน่อยๆฮะเห็นรอยลูกลังอยู่นิดๆหน่อยๆมีอยู่แต่มีน้อยฮะ โอ้โหดินอย่างนี้ ไม่ต้องทิ้งเบิร์มห่างขนาดนี้ก็ได้ครับ โอกาสพังมานี่ยาก ดินแข็งจะตายครับ อืม แต่ยังว่าแหละทำตามเจ้าของเขาอยากได้เขาอยากได้เบิร์มกว้างๆก็อ่ะไอ้เขาไป นี่เบิร์มนี่ประมาณสองเมตรได้นะ แต่ถามว่าพังไหมดินแบบนี้ผมว่าพังยากครับ โอกาสพังไม่แทบจะไม่มีเลย นี่แหละผมกะว่าประมาณห้าเมตรนะบ่อลูกนี้ความลึก โอ้โหสงสัยจะเจาะไม่เข้าแล้วมั้งข้างล่าง แข็งแน่ แสดงว่าช่างเขียวนี่เอาเท่าที่ขุดได้ครับ เท่าที่รถจะขุดได้ ก็คงจะได้ความลึกเท่านี้นะฮะ แต่ละคันแต่ละคันนี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ เกือบจะสองนาทีได้ฮะ อ่ะเต็มแล้วเต็มแล้ว ออกไปแล้วครับหกล้อดั้มTeamออกไปแล้ว ต่อไปก็เป็นคิวของเจ้าเหลืองอารามเป็นคิวสุดท้าย เจ้าเดวิดเรา นี่ดูดิเห็นไหมแต่ละคันเนี่ยโอ้โหขึ้นอาจารย์เวียงเราพุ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 ไป เออ แทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแต่ละคัน หรือว่าจะแข่งกันว่าใครเสียงเบาที่สุดหรือไง <laughs> ทีมงานนี้ ออกรถ ออกตัวแต่คันนี้ไปเรื่อยๆนะเนิบๆนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปไปเรื่อยๆฮะ ทีมงานเนิบๆฮะ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามเจ้าเขียวมรกตนะ หลังจากเมื่อวานไม่ได้มาครับ วันนี้เลยมาเห็นฝนตกก็เลยมาดูว่าเป็นยังไง เห็นแล้วบ่อนี้ถูกโฉลกกับฝนอยู่ ยิ่งตกมาทรายก็ยิ่งแน่นครับ ทำงานง่ายไปอีก ยิ่งตกมาก็ยิ่งขุดขุดง่ายอีกบ่อนี้ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ